เอออันนี้แม่จะจูงมือ
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเผาเด้อ
อันนี้ถือนี่ก่อนโอ้ย
เอามาถ่ายก่อนกำลังถ่ายเราได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อนไปซับกัน มาเร็วมาเร็วน้ำแต้ม มาเร็วมานี่เอา
ไปแล้ว <laughs> จับปูใส่กระดง
หนึ่งเอาไปยกมือขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้หนึ่งสองสามสวยไป นี่จุบก่อนจุบ เอาจุบพ่อกันจุบพ่อกันจุบกันไม่จุบให้สวย จุบ ไม่จุบกันจุบ ได้เดิน เออ โก้ ได้ ถอยไปอีกเวลา หนึ่งสองสาม
โอ้ยมันถือกระเป๋าดีๆแน่น่ะ
เอาถือเอามามาไปกลับไป
มานี่มาถือข้างนี้ มาถือข้างนี้เดี๋ยวถือ ได้ เนี้ย
เลย แต่ว่ามันมืดมันมืดแท้
เอาเลยฮะ
ใส่แว่นตามันมืด รถเด้อ
หรือมาที่แกะถือ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ อุ้มไม่ถึงมันสูง มันสูง มันสูงอ่ะ โอ้ยเอาไม่ถึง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  โอ้เอาไม่ถึงเลย เอาไม่ถึงเลย อุ้มเหรอ
ผมเนี่ย
ไอ้โอ้ยเอาไม่ถึงโอ้ย ล่มไงคะลูก ฮะ ล่ม บ้า เอาถึงไหมเออ เออโอ้ยไม่ถึงเลย อุ้มแล้วไม่ถึง
เอาจะ stop แล้วนะ เอายกโป้ขึ้นยกโป้ยกโป้ หนึ่ง สองไหนดูคน จับหน่อยดิจับไม่ได้
มันสูง
หนึ่งสอง